นำชมไผ่ใช้ไผ่สะสม
ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับ
ไม่ใช่มีเพียงแค่นั้นนะครับ อย่างหน่อนี้ครับ แปลกทั้งหน่อไผ่แล้วก็ลำไผ่ รวมทั้งอาจารย์ปิ๋มที่ถ่ายรูปคู่กับไผ่ดำติมอร์ และนี่เลยครับเป็นของแปลกที่ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นครับ ลักษณะเหมือนต้นไผ่เลย
ประมาณนี้เลย
70 บาท
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่ไหนคะ
หน่อยักษ์น่านนี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ที่ตลาดบ้านเราเหรอครับ
ตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับหน่อก็
หน่อละ70 บาทเนาะ
ที่น่าทึ่งก็คือว่าไผ่ลำสีเขียวแต่มีหน่อเป็นสีชมพูอมม่วงนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เพิ่งเห็นของแปลกเป็นครั้งแรก ทั้งหมดนี้นะครับพาเยี่ยมชมบางส่วนณสวนไผ่ธนภัทรสกลนครศรีมาดูเรื่องราวกันเลยครับ
แม่ไหนไอ้ข้าวหลามกาบแดงเราครับ
อยู่นู้นอยู่ด้านนู้น
เดี๋ยวอุ้ยเยอะแยะเลยอันนี้บงหวานนะนี่
อันนี้บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
รู้จักครับมีที่สวนปลูกแล้ว
อันนี้
8 ถึง 10หน่อนะครับอันนี้คือเบอร์3เนาะ
เบอร์3
ชื่อไผ่อะไรครับอันนี้
ไผ่บงหวานสุโขทัย
อ๋อเหรอครับอ้าวที่มี
โอ้หน่อสวย
เบอร์
เนี่ย
มาก
จัมโบ้จัมโบ้
เหมือนลวกหวานเมืองเลยเลย
หน่อ
เห็นแล้วเห็นแล้วไผ่บงหวานสุโขทัยเนาะคุณ
หน่อ
จ้าจัมโบ้
แม่ แปลกดีนะครับนี่ของแปลก
อันนี้ก็มีคนจองแต่ว่าขุดปีหน้า
อ๋อปีหน้าเนาะสวยสวยสวยมากสวยมาก
จุดเริ่มต้นนะครับคือผมก็ไปหาซื้อไผ่ข้าวหลามเปาะไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ แล้วก็ได้พบกับคุณแม่และน้องๆที่บริการดีมากเลยครับ ที่สวนไผ่ธนภัทรแห่งนี้นะครับ ก็ได้ไผ่ที่มาปลูกที่ไร่ของผมเองนะครับ นี่คือไผ่ข้าวหลามกาบแดงครับ มีโอกาสก็กะว่าจะทำข้าวหลามไว้ที่สวนบริการลูกค้าด้วย ไว้ทานเองด้วยนี่ครับ ต้นเล็กๆก็ยังสวยงามมาก ผมได้อุดหนุนมานะครับ แล้วก็ไปพบว่าที่สวนธนภัทรแห่งนี้นะครับ มีไผ่อีกมากมายหลายอย่าง และไผ่สะสม ไปดูเรื่องราวเพิ่มเติมของไผ่ต่างๆ ไผ่สะสม ไผ่ราคาแพง และไผ่แปลกๆกันต่อเลยครับ
น้องเอครับ
น้องเอเนาะน้องเอเนาะ
พี่เขยครับ
พี่เขยที่บอกอยู่นครศรีใช่ไหมเห็นป้ายชื่ออ๋อเพราะว่าพี่คุยกับคุณ
ใช่ครับใช่ เป็ นคนริเริ่มเลย เขาเป็นคนชอบไผ่
อ๋อ
ชอบเป็นคนสะสมไผ่หายากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอเค
เขาชอบหาไผ่
แล้วทำที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่ที่ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วนะ 100 กว่าไร่10
ใช่ครับ
กว่าปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่อยากเห็นว่า
พื้นที่ปลูกนี่จะประมาณ60ครับ
60ไร่
แต่พื้นที่รอบนี่ประมาณ100 กว่าไร่
เยอะแยะเลยอันนี้อธิบายได้นะครับมีไผ่อะไรครับ
ตัวนี้ก็ล่าสุด
มีชื่อด้วย
ตัวนี้ไผ่ บงหวันจัมโบ้ครับ
จัมโบ้นะ
ตัวนี้ล่าสุดเลยที่มาลงปลูกไว้
อ่า
ตัวนี้กิ่งอยู่500ครับ
กิ่งละนะครับตัวนี้
ครับแล้วก็เง่าก็2,000
ในเงานะถ้าเงา 2,000นะครับบงหวานจัมโบ้
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้บงหวานจัมโบ้
นี่นะครับนี่นะครับนี่คือบงหวานที่ถือว่าหน่อตัวสุดเนาะใช่ไหมพี่พูดถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้ยักษ์ปักกิ่งครับ
หรือปักกิ่ง ปักกิ่งนะขอชื่อนิดนึงครับ อันนี้คือไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับปักกิ่งนี่อร่อยมากไม่มีหน่อให้กินเลย
ใช่ครับ
<laughs> เดินหมดเลย
ที่ผมปกติแล้วไม่ค่อยทานหน่ออยู่แล้วครับ
<laughs> เหมือนกันเลยที่สวนก็ไม่มี
จะปล่อยให้ ขึ้นลำอย่างเดียว
ขึ้นลำ
ใช่ครับเอาลำ
น้องเตี้ยนี่คือไม่เห่าเลยนะน้องเตี้ยนะ
น้อง
หน่อ
จันปิ๋ม
เตี้ย
เขาใหญ่
นี่อันนี้หน่ออะไรปิ๋มเนี่ยของดีนะเหมือนกันใช่ไหม
น้องเตี้ยนี่โจรมานี่ไม่เห่าเลยนะ
ต้นหน่อ
โอ้ทำไมหน่อมันใหญ่จัง
นี่ซางหม่นนะ
เหรอ
เป็นซางหม่นอะไรนะครับซางหม่นเชียงดาว
โอ้ยหน่อใหญ่มาก
ซางหม่นเชียงดาวครับ
ทำไมที่สวนเรามันไม่อย่างนี้
ที่สวนมีใช่ไหมฮะ
มีแต่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ไม่เหมือนกันอ๋อแตกต่างกันเดี๋ยวขอดูชื่อหน่อยนะครับ
หน่อตั้งสามแน่
ถ้าอย่างนี้เป็นขายเป็นกิ่งกับเง่าต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ตัวนี้เง่า ผมยังไม่เคยขุดเง่าตัวเนี้ยนะ
อืม
ยังไม่เคยขุดเง่าไปชำแต่
แต่ขายเป็นกิ่ง
กิ่งหนึ่งก็ ประมาณ200 ถึง 500 บาท
กิ่งละเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับไผ่ซางหม่นเชียงดาวนะครับมีที่
ใช่ครับ
หน่อดกมาก
ไม่เหมือนกับที่สวนนะครับพอดีที่สวนของอาจารย์แดงจะมีไผ่ซางหม่นนะอันนี้สวยอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
อ๋อ
ลำนี้ก็เป็นลำใหม่
หน่อเขาดก
ลำใหม่เลยนะ
มันเคยขึ้นลำบินแล้วผมว่าปล่อยให้ลำขึ้นลำ
นี่ เหมือนกันเลยคือไม่กินใช่ไหมครับ
ครับไม่ค่อยได้ทานหน่อเขาเพราะว่าส่วน
<laughs> ไม่ค่อยได้ทานหรอกอุ้ยเยอะมาก
ใหญ่ จะขายลำ
มันหมู
ๆนี่ไงของดีเราคือหญ้าใช่ไหม หญ้าขายยังไงหญ้าอิสราเอลเนี่ย
มีไผ่ ขายเป็นท่อน
เป็นท่อนเนาะท่อนเท่าไหร่จ๊ะ
ท่อนละบาท มาจาก
ท่อนละบาทใช่ไหมเห็นขายดีดี
เดี๋ยวนี้ตะกแตนมาแรงขายตะกแตน
<laughs> ที่ตั๊กแตนก็ได้เป็ดไก่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
ปลาก็ยังได้บางอย่าง
ได้
อันนี้นะครับเด้อนี่ท่อนละบาทนะแม่นะ
ท่อนละบาท
ส่งทั่วไทยนะครับอันนี้ของดีเมื่อก่อนท่อนละ2 บาทนะครับสมัยก่อนเคยซื้อ
สูงนะ
ที่สวนจะมีอยู่ประมาณ5สายพันธุ์ครับหวานอิสราเอล
สูง อืม
เนเปียปากช่องหนึ่ง
ครับ
นรกจักรพรรดิแล้วก็ เนเปียแคะแล้วก็สายพันธุ์ล่าสุดก็เน
มีปีแค่
เราวันนั้นติด
เปีย ไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีด
เรา
เยอะเหมือนกันนะครับเราไปต่อครับไปหาไผ่พางไผ่เฮี้ยต่อไผ่เฮี้ยไผ่เฮี้ย
ใช่มันเยอะแต่ละตัวไม่เหมือน
ร่มรื่นมากเลย มาวันนี้อากาศดีมากเลยครับ ขอโทษนะพี่ขอดูบ้านเป็นระยะนะครับ
แต่รู้ว่ามีหลายชนิดมาก
นี่จันปิ่มเนี่ยเดี๋ยวขอ
ไผ่ยักษ์มันหมูครับตัวนี้
ยักษ์มันหมูนะครับ เดี๋ยวขอป้ายนิดนึงอันนี้ไผ่ยักษ์มันหมู มันดียังไงครับตรงนี้ไผ่ยักษ์มันหมู
ก็เป็นไผ่ใช้ลำครับ
ไผ่ใช้ลำใช่ไหมครับดีดีเหมือนซางหม่นใช่ไหม
ครับผมก็
อ่า
ลำเขาจะขึ้นตรงสวย
นะครับโอเคต่อเลยครับโอ้นี่สวยมากอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไผ่แคนดี้ครับ
แคนดี้เหมือนไผ่ประดับเลย ไผ่แคนดี้นะครับ
เขาเรียก ไผ่เลี้ยงลายครับ
คือ
ไผ่ ข้าวหลามทอง
กินได้ใช่ไหมหรือว่าแค่โชว์เฉย
เป็นไผ่
ข้าวหลามทองนี้
แบบอยู่มงคลด้วยครับ อยู่
ใบเล็กๆนี่ลวกหวานหรืออะไรครับใบเล็กๆเนี่ย ซ้ายมือผมเนี่ยครับ ไผ่เลี้ยงหรือไผ่ลวกหวานครับอันนี้ใบเล็กมาก
ครับเป็นไผ่เลี้ยงครับ
ไผ่เลี้ยงนะครับ
ไผ่เลี้ยงตัวนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยง
เพราะว่าถ้าใบขนาดนี้จะเป็นไผ่ตระกูลไผ่เลี้ยงไผ่ลวกเนาะเล็กๆดูใบได้เลย
เนี่ยทำไมหน่อเขาไม่เหมือนกันเลย
หน่อสวย
ตัวนี้ครับจะเป็นไผ่เซิมเนี่ยครับ
ไผ่เซิมคือ
ไผ่เซิมก็เป็นไผ่ที่
อ๋อไผ่เซิม
จักสานใช่ไหมครับ
จักสานจากตอกครับ
ที่บอกผมเมื่อกี้นะอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไผ่เอี้ย
อ๋อเวลา
ต้นเล็กๆเอง
ครับตัวนี้ยัง ต้นยังเล็กครับ
<laughs> ยังไม่มีต้นลำเป็นเมตรเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ครับผมนี่นะครับไผ่เฮี้ยเนาะไผ่เฮี้ยยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นโซนไผ่สะสมนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไผ่อะไรครับ
ไผ่ลำตันลายจุดครับ
แปลว่า
ตัวนี้ก็เป็นไผ่ ลักษณะลำเขานะครับ
เหมือนไผ่ดำนะแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ ครับเขาจะมีลักษณะเด่นเป็นจุดๆเนี่ยครับ
อ๋อไผ่ดำ
ครับ
ลำต้นลายจุดนะครับนี่เป็นไผ่สะสมหายากนะ
ไผ่ดำลำตันวันนี้เรา
อันนี้
มาใส่ปุ๋ยเขาดกมากครับปีนี้
อย่างนี้มีขายหรือยังครับ
ตัวนี้ ขุดมีเนาะ มีครับตัวนี้ขุดไปแล้วมีครับ
ราคาเท่าไหร่ครับถ้าราคาขาย
ตัวนี้จะอยู่ 2,500 ครับ
2,500 นี้เป็นไผ่สะสมนะครับปิดวันนี้ให้น้องพาดู
ครับผม
ต่อนิดนึงครับอันนั้น
ครับผม
มาเรามาโซนสะสมครับอันนี้สวยสวยทั้งนั้นเลย
ตัวนี้จะเป็น
สวยมาก
ดำข้อเขียวครับหรือ ไผ่พระเทพ
ไผ่พระเทพนะครับเดี๋ยวขอชื่อพี่หน่อยครับสวยมากเดี๋ยว
ใช่ครับ
โอ้สวย
ครับคือไผ่ดำข้อเขียว
ไผ่ดำข้อเขียวเดี๋ยวขอดูนะสวยจริงๆครับสวยจริงๆไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะขออนุญาตนะครับมาถึงที่เลยวันนี้ขอบคุณมากเลย
ครับ
สวยมากเลยครับเดี๋ยวขอดู ไผ่ดำข้อเขียว
ครับไผ่ดำข้อเขียวหรือ
อันนี้เป็นไผ่มงคลไผ่โชว์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไผ่กินใช่ไหมลองชิมหน่อยหรือยัง <laughs> หาเรื่องแล้ว
ทานหน่อได้แต่ผมไม่ค่อยได้ชิมทุกตัวจะไผ่จะทานหน่อได้
ถ้าอย่างนี้นะครับ
แต่ว่า
อย่างนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่จ๊ะแล้วก็
เอาไว้ให้มันเป็นต้นเนาะ
นี่
อย่างนี้
2,000 ขึ้นครับ
2,000 เหมือน2,000ขึ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือไผ่สะสมนะครับ
ครับผม
ส่วนสะสมครับนี่ครับของที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับถ้าใครไม่ เรียกว่าไม่มาดูหรือไม่มาขออนุญาตก็ไม่ได้เห็นขอบคุณมากเลยครับพามาชมนะครับสวยมาก
ครับหลายตัวเลย
ๆนี่น้องก็ซื้อไป เสริมมงคล
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลืมอีกแล้ว
อ้อ
อ๋อเดี๋ยว
นี่คือต้นอ้อนะครับ พอดีพายุลงครับ เป็นต้นไม้ขนาดเล็กแต่รูปร่างคล้ายไผ่ ตรงนี้ไม่ใช่ไผ่นะครับ แต่โชคดีมากครับ ข้างๆต้นอ้อมีไผ่ด่างที่สวยงามมากเลยครับ ผมเองเห็นเนี่ยตื่นเต้นมากแล้วก็วิ่งเข้าไปหาว่าเอ๊ะไผ่ต้นนี้คืออะไรกันดูครับว่าขนาดใบเขา สวยและก็ใหญ่งามมากๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจกับไผ่ต้นนี้มาก แล้วก็หน่อเป็นสีชมพูนะครับอมม่วงอย่างนี้เลยครับ น้องเอเข้ามาแล้วต้องถามหน่อยครับว่านี่คือไผ่อะไรและราคาเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ
ไผ่ชื่ออะไรนะครับ
ไผ่ตัวนี้ชื่อไผ่ด่างกาญจนา
ไผ่ด่างกาญจนาอันนี้คือยากสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือ ครับผมแล้วก็อีกชื่อหนึ่งตามภาษาท้องถิ่นจะเป็น ไผ่ทองผาภูมิ
ไผ่ทองผาภูมิ
ใช่ครับที่เขาเรียกกัน
มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมทั้งสวน
เห็นแล้วปิ๊งเลย
ครับตอนนี้ มีอยู่2กอครับตอนนี้ใช่ครับเป็นไผ่ที่
สองกอนะครับ ถ้า ครับ
ค่อนข้างที่จะเอาใจยากนิดนึง
หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงอาจจะยาก
ก็คือว่าเขา ชำยากครับตัวนี้
ทำกิ่งเขาไม่ได้
ครับทำกิ่งได้ไม่ได้
จริงเหรอแม่เราต้องขุดเหง้าอย่างเดียว
เง่าอย่างเดียว
เง่าก็ต้องขุดแบบ
ต้องยกออกยกแบบแบ่งเลย
อ่า ใช่ครับ
โอ้แบ่งกอเลยนะครับ
ใช่
โอเค ถ้าเราขุดเหง้ากอหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ครับกอละ
กอหนึ่งนะครับ อัตราครับแต่อย่างผมปลูก โบกเอาลงเอากอแม่เขาปลูกเง่าหนึ่งก็ ประมาณ10 ลำ
10 ลำ
ใช่ครับ ประมาณ10 ลำต่อหนึ่งกอ
หนึ่งกออ๋อ
1 ต่อ 10
และราคาขายกอละ
ตัวนี้ไม่ยังไม่เคยขายยกกอครับ
ยังไม่ขาย
แต่จะขายอยู่ประมาณ
2,000
2,000 ถึง 4,000 ครับ
โอเคครับอันนี้ของแปลกนะครับนี้ต้องติดต่อเป็นนอกรอบนะครับนี่ขออนุญาตน้องเขาพิเศษครับสวยมากๆเลย ได้เลยครับนี่ของดีเนาะ
หน่อทำไมเขาเป็นสีชมพู
ใช่เพราะว่านี่ถึงได้มาขอน้องเข้ามาต่อสวยมากเลย
ช่วงที่ฟอร์มเขาสวยๆ ถ้าฟอร์มสวยๆยกกอนี่ราคาเป็นหมื่นนะครับ
นี่นะฮะ
ใช่ครับราคาซื้อขายเป็นหมื่นใช่ครับ
ยกกอเป็นหมื่นเลยโอ้โหนะครับ นี่นะครับเป็นหมื่นนะครับเนี่ยถ้ายกกอช่วงฟอร์มที่สวยนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยเห็นจริงๆครับเรียกว่าเป็นไผ่ด่างก็ได้เนาะ
ครับตัวนี้ไผ่ด่างกาญจนา
ไผ่ด่าง ไผ่ด่างจะสวยมากเลยครับสวยมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับ พาเยี่ยมชมสวนไผ่เกือบ100 ไร่นะครับ แล้วก็ทางผมอาจารย์กุ้งนางอาจารย์ปิ่มได้อุดหนุนไผ่จากทางสวนนะครับ ราคาตามจริงทุกประการครับ ก็มีของแถมติดมาบ้างขอบพระคุณมากๆนะครับ น้องๆ และก็รวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับ น่ารักใจดีมาก ทางพบดีซีนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ประสานงานแล้วก็ให้เราเข้าแวะเยี่ยมชม ถ่ายทำวิดีโอครั้งนี้ได้ อย่างราบรื่นครับ แล้วก็อากาศจะไม่ร้อนมาก แต่ก็เดินกันเหนื่อยเลยครับ นี่คือสวนไผ่ธนภัทรสกลนครศรีเป็นสวนไผ่ที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ มีโอกาสก็ติดต่อสั่งซื้อไผ่กับน้องๆก็ได้นะครับ ผมติดเบอร์ติดต่อไว้ที่นี่ครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe เป็นอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ พบ DC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน